อัยการสูงสุดส่งศาลรัฐธรรมนูญสอบพิธาและก้าวไกลหยุดใช้เสรีภาพล้มล้างการปกครอง สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายงานว่านายธีรยุทธ์ได้มีการแถลงว่าได้มีการยื่นคำร้องขอต่ออัยการสูงสุดเพื่อขอให้ท่านได้โปรดพิจารณาส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญโปรดพิจารณาวินิจฉัยสั่งการให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลผู้ถูกร้องที่หนึ่งและพรรคก้าวไกลผู้ถูกร้องที่สองเลิกการกระทำที่เป็นการใช้สิทธิและเสรีภาพเพื่อนำไปสู่การล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า วรรคสอง ด้วยเห็นได้ว่าการกระทำของผู้ถูกร้องทั้งสองกระทำการในลักษณะครบองค์ประกอบความผิดตามแนวบรรทัดฐานคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ สิบเก้าทับสองห้าหกสี่ ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญโปรดมีคำสั่งให้กลุ่มบุคคลและองค์กรเครือข่ายเหล่านั้นเลิกกระทำการอันจะกระทบกระเทือนถึงสถาบันหลักของชาติที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเพื่อเป็นการหยุดยั้งมิให้เกิดการลุกลามที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเพื่อเป็นการหยุดยั้งมิให้เกิดการลุกลาม